อันนี้เปิดข้าง undercut ก็คือหมายความว่าเขาจะตัดเปิดข้าง
ครับ ข้างบนจะเก็บเอาไว้
วิธีข้างบนเขาจะเก็บเอาไว้ครับนี่ดูนะครับเปิดข้างด้วย
นี่แหละจะมองเห็นหัวเห็ดแล้วครับนี่หัวจะเป็นเห็ด
อ่า ครับเขาเรียกเปิดข้างรองทรงหัวเห็ด
ครับ
นี่เห็นไหมครับ อ่า ข้างสมมติข้าง undercut
เปิดข้าง undercut
ครับตัดแต่ข้างล่างแต่ข้างบนไม่ตัด
ครับโอเคครับ
ครับ นี่คือเปิดข้างนะตรงนี้จะเปิดออกแต่ข้างหลังนี่จะเป็นรองทรง
ครับ
แต่ชื่อมันก็ชื่อ undercut นั่นแหละเพราะว่าเราเปิดข้างไงเขาถ่ายแต่ข้างออกอย่างนี้นี่ดูนะครับหวีแบ่งแบ่งผมให้ได้
การแบ่งยังไงถึงจะเป๊ะเลยครับเนี่ยการแบ่งผมเนี่ยเห็นมีลูกศิษย์ทักมาอยู่นะ
แบ่งผมให้เป๊ะ
ในจุดการแบ่งผมเนี่ย
มันจะเสียเวลามากเลยเพราะว่าใช้ตัว
ครับครับนี่การแบ่งผมนะครับ เรามีเครื่องมือไม่ครบนะครับ
อันนี้เปิดข้าง undercut ก็คือหมายความว่าเขาจะตัดเปิดข้าง
ครับ ข้างบนจะเก็บเอาไว้
วิธีข้างบนเขาจะเก็บเอาไว้
ใช้เบอร์อะไรครับ
วิธีแบ่งก็คือไม่
อ่าวิธีแบ่งมาเลยครับ
ต้องเบอร์ยังมาถึงดูวิธีแบ่งจากมุมหน้าผาก มาถึงหลังริมใบหูนี่เป็นทรงเหลี่ยมให้มันเป็นรูปให้มันเป็นรูปเหลี่ยมเนี่ยเรากะอย่างนี้มันจะได้ฉาก กะอย่างนี้นะครับพอได้ฉากปุ๊บแล้วก็วางหวี วางหวีแล้วก็เอาเบอร์หนึ่งมา
เบอร์หนึ่งใส่นะครับ
เบอร์หนึ่งใส่แล้วก็ตัดขึ้นไปนี่ นี่เขาเรียกเปิดข้าง under เอาไปไปตรงที่เราแบ่งไว้น่ะ
ครับ
ให้มันได้ฉากของมัน ครับนี่ดูนะครับเปิดข้างก็ธรรมดา
ก็ยังเหลือเงาอยู่หน่อยนะถ้าเบอร์หนึ่ง
อ่าเบอร์หนึ่งมันเป็นเงาอยู่
ยังเป็นเงาอยู่
ทำเป็นเงาอยู่เขาเรียกเปิดข้างเบอร์หนึ่งถ้าเอาเบอร์สองมันก็ผมมันสั้นมันก็ไม่เข้าฉาก
เราจะลงเป็นทรงเปิดข้างเบอร์หนึ่งได้ไหมแต่
เปิดข้างเบอร์หนึ่งก็ได้
ทรงอันนี้นะ
แต่เขาเอาข้างบนไว้เป็นขอบบล็อก แต่ผมมันยังไม่ยาวฮะ
ครับแล้วตรงนี้แล้วตรงนี้ล่ะ
ตรงนี้เราก็
เก็บยังไงอ๋อเราต้องเก็บให้หมดเลยด้านล่าง ด้านล่างตรงนี้เก็บให้หมดเลยใช่ไหมครับอาจารย์อ้อนเนี่ย
หมดสิครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้ตอนนี้เราก็จะผลักมือไว้เนี่ยถ้าเราไปผ่ามากข้างบนก็จะร่วงลงมา
ต้องหมดเลยนะ ครับ ครับ
เราจะไปไถผมผำไม่ได้ฮะ เราต้องใช้นิ้วมือเนี่ยบังผมส่วนบนไว้นั่น นั่น วิธีทำให้มันเป็นฉากก็คือกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ
ครับ
ทำเป็นกรอบแล้วก็ข้างหลังคำว่ารองทรงข้างหลังนี่คือใช้เบอร์หนึ่งเห็นไหมครับ
ใช้เบอร์หนึ่งนะครับ
แล้วก็ไถขึ้นไป เพื่อไม่ให้มันมีเงาอยู่กึ่งกลางใบหู
เอาแค่กึ่งกลางใบหูนะ
เนี่ยนี่ใช้เบอร์หนึ่งนะ เพราะว่าเป็นผมวัยรุ่น นี่คือหมายความว่าจากกึ่งกลางใบหูนี่ไปกึ่งกลางใบหูนี่ ไอ้ส่วนนี้เดี๋ยวเราใช้เบอร์ศูนย์เก็บเพราะมันจะสวยนะกึ่งกลางใบหูนี่สังเกตดูดู ใช้เบอร์หนึ่ง พุ่งขึ้นไปเชื่อมเข้าหากันหมดทั้งหมดเพื่อให้มัน slope slope ลบแล้วก็อย่างนี้
อ่าตอนนี้เอาเบอร์หนึ่งออกนะครับผม
เอาเบอร์หนึ่งออกแล้วก็
เพื่อที่จะเก็บ
เก็บให้มันนวลให้นวลให้นวลกลมกลืน
เก็บให้ขาวนะให้นวลนะครับ ครับ
คือให้ขนมันหายไป นี่อย่างนี้ กึบข้างหน้าเนี่ยเราจะดูมุมซ้ายกับมุมขวาว่าให้อยู่ในแนวเดียวกันไหมเราก็กึบอย่างนี้
ครับ
กึบอย่างนี้ว่ามันจะตรงไหมดูคิ้วดู ดูมุมอย่างนี้
ว่าตาอาจารย์อ้อนจะเอียงไหม
อ่าว่าตาจะเอียงไหมนี่ข้างหน้านี่กึบอย่างนี้
ตาจะเป็นผัวยายไหมจะเอียงไหม
ตาจะเป็นผัวยายไหมเงยหน้าขึ้นนิดนึงเออถ้าตาเป็นผัวยายช่วยตีผมด้วย
อ่านี่แหละครับ นี่แหละจะมองเห็นหัวเห็ดแล้วครับนี่หัวจะเป็นเห็ด
อ่า ครับเขาเรียกเปิดข้างรองทรงหัวเห็ด
ครับ
นี่เห็นไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเราเราแบ่งผมถูกต้องเห็นไหมครับ
ครับ
พอเราแบ่งผมถูกต้องเสร็จตรงแล้วเราก็เอาเบอร์หนึ่งนี่ไถขึ้นไปอย่างนี้ เออเบอร์หนึ่งนี่ไถไปเลยไถไถไถ ไถข้างซ้ายข้างขวาให้ได้เท่ากัน ดูจากมุมหน้าผากมาส่วนที่เราแบ่งไว้ให้เป็นรูปเหลี่ยม
ให้เท่ากันทั้งสองข้างนะครับผม
ให้เท่ากันทั้งสองข้างสรุปว่าตอนนี้เราทำได้แล้วเนี่ยเป็นหัวเห็ดแล้ว
อ่าหัวเป็นเห็ดแล้วนะคนก็เรียกว่าคนหัวเห็ดแล้วตอนนี้
ดูหัวเป็นเห็ดแล้ว คนหัวเห็ดเป็นทรงใหม่อ่ะคือเราเปิดข้างเปิดข้างลองทรงหัวเห็ดดูแล้วภาพสรุปนะครับ
ครับคนหัวเห็ด ครับภาพสรุปนะครับด้านหลังด้านหลังก็ทำเป็นรองทรง
ดูด้านหลัง ด้านหลัง เป็นรองทรง
ครับ
ข้างซ้ายข้างขวาเท่ากันด้านนี้ก็เอาเบอร์หนึ่งไถเช่นเดียวกัน
เปิดข้างรองทรงหัวเห็ด
ครับ
ตามวัตถุประสงค์เลยนะอาจารย์อ้อน
ครับนี่ดูนะครับใช้เบอร์หนึ่งนะครับตอนแรกแต่ว่าตอนหลังๆเราก็เอาเบอร์ศูนย์เก็บขน
ครับ เบอร์ศูนย์เก็บเก็บขนนะครับ
ครับเสร็จแล้วครับนี่เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับนายแบบ
ครับ เปิดข้าง undercut
เปิดข้าง undercut
ครับตัดแต่ข้างล่างแต่ข้างบนไม่ตัด
ครับโอเคครับ
ครับ นี่คือเปิดข้างนะตรงนี้จะเปิดออกแต่ข้างหลังนี่จะเป็นรองทรง
ครับ
แต่ชื่อมันก็ชื่อ undercut นั่นแหละเพราะว่าแต่เราเปิดข้างนะเราถ่ายแต่ข้างออกอย่างนี้อย่างนี้ดูนะครับหวีแบ่งแบ่งผมให้ได้ส่วน
การแบ่งยังไงถึงจะเป๊ะเลยครับเนี่ยการแบ่งผมเนี่ยเห็นมีลูกศิษย์ทักมาอยู่นะ
แบ่งผมให้เป๊ะ
ในจุดการแบ่งผมเนี่ย
มันจะเสียเวลามากเลยเพราะว่าใช้ตัวครับ
ครับมีการแบ่งผมนะครับผม เรามีเครื่องมือไม่ครบนะครับ
อย่างนี้ คือเบอร์หนึ่งนี่ไถไปเลยไถไถไถ ไถข้างซ้ายข้างขวาให้ได้เท่ากัน ดูจากมุมหน้าผากมาส่วนที่เราแบ่งไว้ให้เป็นรูปเหลี่ยม
ให้เท่ากันทั้งสองข้างนะครับผม
ให้เท่ากันทั้งสองข้างสรุปว่าตอนนี้เราทำได้แล้วเนี่ยเป็นหัวเห็ดแล้ว
อ่าหัวเป็นเห็ดแล้วนะ
ดูหัวเป็นเห็ดแล้ว
คนก็เรียกว่าคนหัวเห็ดแล้วตอนนี้
คนหัวเห็ดเป็นทรงใหม่อ่ะคือเราเปิดข้างเปิดข้างลองทรงหัวเห็ดดูแล้วภาพสรุปนะครับ
ครับคนหัวเห็ด ครับสรุปนะครับด้านหลังด้านหลังก็ทำเป็นรองทรง
ดูด้านหลัง ด้านหลัง เป็นรองทรง
ครับ
ข้างซ้ายข้างขวาเท่ากันด้านนี้ก็เอาเบอร์หนึ่งไถเช่นเดียวกัน
เปิดข้างรองทรงหัวเห็ด
ครับ
ตามวัตถุประสงค์เลยนะอาจารย์อ้อน
ครับนี่ดูนะครับใช้เบอร์หนึ่งนะครับตอนแรกแต่ว่าตอนหลังๆเราก็เอาเบอร์ศูนย์เก็บขน
ครับ เบอร์ศูนย์เก็บเก็บขนนะครับ
ครับเสร็จแล้วครับนี่เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับ
ครับ อันนี้เปิดข้าง undercut ก็คือหมายความว่าเขาจะตัดเปิดข้าง
ครับ ข้างบนจะเก็บเอาไว้
วิธีข้างบนเขาจะเก็บเอาไว้ครับนี่ดูนะครับเปิดข้างด้วย
นี่แหละจะมองเห็นหัวเห็ดแล้วครับนี่หัวจะเป็นเห็ด
อ่า ครับเขาเรียกเปิดข้างรองทรงหัวเห็ด
ครับ
นี่เห็นไหมครับ อ่า ถ้าสมมติข้าง undercut
เปิดข้าง undercut
ครับตัดแต่ข้างล่างแต่ข้างบนไม่ตัด
ครับโอเคครับ
ครับ นี่คือเปิดข้างนะตรงนี้จะเปิดออกแต่ข้างหลังนี่จะเป็นรองทรง
ครับ
แต่ชื่อมันก็ชื่อ undercut นั่นแหละเพราะว่าแต่เราเปิดข้างไงเขาถ่ายแต่ด้านข้างออกอย่างนี้นี่ดูนะครับหวีแบ่งแบ่งผมให้ได้
การแบ่งยังไงถึงจะเป๊ะเลยครับเนี่ยการแบ่งผมเนี่ยเห็นมีลูกศิษย์ทักมาอยู่นะ
แบ่งผมให้เป๊ะมันจะเสียเวลามากเลยเพราะว่าใช้ตัว
ในจุดการแบ่งผมน่ะ ครับครับนี่การแบ่งผมนะครับผม เรามีเครื่องมือไม่ครบนะครับ
อันนี้เปิดข้าง undercut ก็คือหมายความว่าเขาจะตัดเปิดข้าง
ครับ ข้างบนจะเก็บเอาไว้
วิธีข้างบนเขาจะเก็บเอาไว้
ใช้เบอร์อะไรครับ
วิธีแบ่งก็คือไม่
อ่าวิธีแบ่งมาเลยครับ
ต้องเบอร์ยังมาถึงดูวิธีแบ่งจากมุมหน้าผาก มาถึงหลังริมใบหูนี่เป็นทรงเหลี่ยมให้มันเป็นรูปให้มันเป็นรูปเหลี่ยมเนี่ยเรากะอย่างนี้มันจะได้ฉาก กะอย่างนี้นะครับพอได้ฉากปุ๊บแล้วก็วางหวี วางหวีแล้วก็เอาเบอร์หนึ่งมา
เบอร์หนึ่งใส่นะครับ
เบอร์หนึ่งใส่แล้วก็ตัดขึ้นไปนี่ นี่เขาเรียกเปิดข้าง under ไปไปตรงที่เราแบ่งไว้น่ะ
ครับ
ให้มันได้ฉากของมัน ครับนี่ดูนะครับเปิดข้าง
ก็ยังเหลือเงาอยู่หน่อยนะถ้าเบอร์หนึ่ง
ก็ธรรมดา อ่าเบอร์หนึ่งมันเป็นเงาอยู่
ยังเป็นเงาอยู่
ความเป็นเงาอยู่เขาเรียกเปิดข้างเบอร์หนึ่งถ้าเอาเบอร์สองมันก็ผมมันสั้นมันก็ไม่เข้าฉาก
เราจะลงเป็นทรงเปิดข้างเบอร์หนึ่งได้ไหมอาจารย์
เปิดข้างเบอร์หนึ่งก็ได้
ทรงอันนี้นะ
แต่เขาเอาข้างบนไว้เป็นขอบบล็อก แต่ผมมันยังไม่ยาวฮะ
ครับแล้วตรงนี้แล้วตรงนี้ล่ะ
ตรงนี้เราก็
เก็บยังไงอ๋อเราต้องเก็บให้หมดเลยด้านล่าง
เขาไถนี่
ด้านล่างตรงนี้เก็บให้หมดเลยใช่ไหมครับอาจารย์อ้อนเนี่ย
หมดสิครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้ตอนนี้เราก็จะผลักมือไว้เนี่ยถ้าเราไปผ่ามากข้างบนก็จะร่วงลงมา
ต้องหมดเลยนะ ครับ ครับ
เราจะไปไถผมผำไม่ได้ฮะ เราต้องใช้นิ้วมือเนี่ยบังผมส่วนบนไว้นั่น นั่น วิธีทำให้มันเป็นฉากก็คือกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ
ครับ
ทำเป็นกรอบแล้วก็ข้างหลังคำว่ารองทรงข้างหลังนี่คือใช้เบอร์หนึ่งเห็นไหมครับ
ใช้เบอร์หนึ่งนะครับ
แล้วก็ไถขึ้นไป เพื่อที่ให้มันมีเงาอยู่กึ่งกลางใบหู
เอาแค่กึ่งกลางใบหูนะ
อย่างนี้ใช้เบอร์หนึ่งนะ เพราะว่าเป็นผมวัยรุ่น นี่คือหมายความว่าจากกึ่งกลางใบหูนี่ไปกึ่งกลางใบหูนี่ ไอ้ส่วนนี้เดี๋ยวเราใช้เบอร์ศูนย์เก็บแล้วมันก็จะสวยงามนะ กลางใบหูนี่ใบหูอย่างนี้ ใช้เบอร์หนึ่ง พุ่งขึ้นไปเชื่อมเข้าหากันหมดทั้งหมดเพื่อให้มัน slope slope โน้นแล้วก็อย่างนี้
อ่าตอนนี้เอาเบอร์หนึ่งออกนะครับผม
เอาเบอร์หนึ่งออกแล้วก็
เพื่อที่จะเก็บ
เก็บให้มันนวลให้นวลให้นวลกลมกลืน
เก็บให้ขาวนะให้นวลนะครับ ครับ
คือให้ขนมันหายไป นี่อย่างนี้ กึบข้างหน้าเนี่ยเราจะดูมุมซ้ายกับมุมขวาว่าให้อยู่ในแนวเดียวกันไหมเราก็กึบอย่างนี้
ครับ
กึบอย่างนี้ว่ามันจะตรงไหมดูคิ้วดู ดูมุมอย่างนี้
ว่าตาอาจารย์อ้อนจะเอียงไหม
อ่าว่าตาจะเอียงไหมนี่ข้างหน้าเนี่ยกึบอย่างนี้
ตาจะเป็นผัวยายไหมจะเอียงไหม
ตาจะเป็นผัวยายไหมเงยหน้าขึ้นนิดนึงเออถ้าตาเป็นผัวยายช่วยตีผมด้วย
อ่านี่แหละครับ นี่แหละจะมองเห็นหัวเห็ดแล้วครับนี่หัวจะเป็นเห็ด
อ่า ครับเขาเรียกเปิดข้างรองทรงหัวเห็ด
ครับ
นี่เห็นไหมครับ ถ้าสมมุติว่าเราเราแบ่งผมถูกต้องเห็นไหมครับ
ครับ
พอเราแบ่งผมถูกต้องเสร็จตรงแล้วเราก็เอาเบอร์หนึ่งนี่ไถขึ้นไปอย่างนี้ เบอร์หนึ่งนี่ไถไปเลยไถไถไถ ไถข้างซ้ายข้างขวาให้ได้เท่ากัน ดูจากมุมหน้าผากมาส่วนที่เราแบ่งไว้ให้เป็นรูปเหลี่ยม
ให้เท่ากันทั้งสองข้างนะครับผม
ให้เท่ากันทั้งสองข้างสรุปว่าตอนนี้เราทำได้แล้วเนี่ยเป็นหัวเห็ดแล้ว
อ่าหัวเป็นเห็ดแล้วนะ
ดูหัวเป็นเห็ดแล้ว
คนก็เรียกว่าคนหัวเห็ดแล้วตอนนี้
คนหัวเห็ดเป็นทรงใหม่อ่ะคือเราเปิดข้างเปิดข้างลองทรงหัวเห็ดดูแล้วภาพสรุปนะครับ
ครับคนหัวเห็ด ครับภาพสรุปนะครับด้านหลังด้านหลังก็ทำเป็นรองทรง
ดูด้านหลัง ด้านหลัง เป็นรองทรง
ครับ
ข้างซ้ายข้างขวาเท่ากันด้านนี้ก็เอาเบอร์หนึ่งไถเช่นเดียวกัน
เปิดข้างรองทรงหัวเห็ด
ครับ
ตามวัตถุประสงค์เลยนะอาจารย์อ้อน
ครับนี่ดูนะครับใช้เบอร์หนึ่งนะครับตอนแรกแต่ว่าตอนหลังๆเราก็เอาเบอร์ศูนย์เก็บขน
ครับ เบอร์ศูนย์เก็บเก็บขนนะครับ
ครับเสร็จแล้วครับนี่เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับนายแบบ
ครับ เปิดข้าง undercut
เปิดข้าง undercut
ครับตัดแต่ข้างล่างแต่ข้างบนไม่ตัด
ครับโอเคครับ
ครับ นี่คือเปิดข้างนะตรงนี้จะเปิดออกแต่ข้างหลังนี่จะเป็นรองทรง
ครับ
แต่ชื่อมันก็ชื่อ undercut นั่นแหละเพราะว่าแต่เราเปิดข้างนะเราถ่ายแต่ข้างออกอย่างนี้อย่างนี้ดูนะครับหวีแบ่งแบ่งผมให้ได้ส่วน
การแบ่งยังไงถึงจะเป๊ะเลยครับเนี่ยการแบ่งผมเนี่ยเห็นมีลูกศิษย์ทักมาอยู่นะ
แบ่งผมให้เป๊ะ
ในจุดการแบ่งผมเนี่ย
มันจะเสียเวลามากเลยเพราะว่าใช้ตัว
ครับมีการแบ่งผมนะครับผม เรามีเครื่องมือไม่ครบนะครับ
อย่างนี้ เบอร์หนึ่งนี่ไถไปเลยไถไถไถ ไถข้างซ้ายข้างขวาให้ได้เท่ากัน ดูจากมุมหน้าผากมาส่วนที่เราแบ่งไว้ให้เป็นรูปเหลี่ยม
ให้เท่ากันทั้งสองข้างนะครับผม
ให้เท่ากันทั้งสองข้างสรุปว่าตอนนี้เราทำได้แล้วเนี่ยเป็นหัวเห็ดแล้ว
อ่าหัวเป็นเห็ดแล้วนะ
ดูหัวเป็นเห็ดแล้ว
คนก็เรียกว่าคนหัวเห็ดแล้วตอนนี้
คนหัวเห็ดเป็นทรงใหม่อ่ะคือเราเปิดข้างเปิดข้างลองทรงหัวเห็ดดูแล้วภาพสรุปนะครับ
คนหัวเห็ด ครับสรุปนะครับด้านหลังด้านหลังก็ทำเป็นรองทรง
ดูด้านหลัง ด้านหลัง เป็นรองทรง
ครับ
ข้างซ้ายข้างขวาเท่ากันด้านนี้ก็เอาเบอร์หนึ่งไถเช่นเดียวกัน
เปิดข้างรองทรงหัวเห็ด
ครับ
ตามวัตถุประสงค์เลยนะอาจารย์อ้อน
ครับนี่ดูนะครับใช้เบอร์หนึ่งนะครับตอนแรกแต่ว่าตอนหลังๆเราก็เอาเบอร์ศูนย์เก็บขน
ครับ เบอร์ศูนย์เก็บเก็บขนนะครับ
ครับเสร็จแล้วครับนี่เสร็จแล้ว
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับขอบคุณมากครับอาจารย์อ้อนกันงานและขอบคุณมากครับ
ครับ ทรงซามูไรญี่ปุ่นเนาะครับทรงซามูไรญี่ปุ่นนี้รู้